บทที่สิบสี่พระหาสมัยยสูตรเอวบรมสุตังอีกังสมัยยังพระกวาสติสุวิหารติกเปียรวัตถุสมิงมหาวันมหาตาภิกขุสังเคณสติปัญจมาเตหีภิกขุสเิสเตหีสเปหิวะอรหันเตหีทัศน์สันยจารุกาธาตุหีเทวตาเยปุเยนิสันนิปติตาหุนติพระเวันตังทัศนญาณพิขุสังขันจะอาตากุจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังเอตะทะโหสิ อะยังโขพักกวาสเกสุวิหารติกับอิรุุตุสิงห์มหาวเนมหาตาพิภูสังเขนะสถิติมาจากเตหีพิภูเตหีสะเพวาอานตีทศชายิจารุกาธาตุงิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหุติพักกวันตังทัศนายญาพิภูสังคันจะยรานุนะม่ยำปิเยพักกวาเตนุปะสังกมัยามาอุปะสังกมิตวาพักกว่โตสันติเกอิมัง ทันติเกปกัจตถาภาสยยามาติอัตคูตาเทวตาเศยถาปินามะภาละวาปุริโสสามัญที่ตังวาภาหังภาษาในยะภาษาลิตังมาภาหังสามบินเฉยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเบสุอันตะละอันตะละหิตาพระกัมโตภุรโตปาตุระหังสุ อาตโคตาเทวตาพระกวัมมตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตทั้งสุเอกามตังสิตาโคเอกาเทวตาพระกัตูสันติเกอิมังคาทางอภาสิมหาสัมมาโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอะคาตัมหิมังธรรมสมมยญางทักกีตาเยวะอราชิตาสังขันติอาตโค布าเทวตาพระกวมตูสันติเกอิมังคาถาภาสิ อาาสิอัตตะพิกขโวสมาทะหังสูจิตตังอัตโนโอุชุก,กะมากังสูสารทีวะเนตานิขะเหตวะอินทิยานินักขันติปันธิตาติอัตกูปราธิวตาพระคัมภีโตสันติเกอิมังคาทางอาภาสิเชตวะคีรังเชตวะปลิกอังอินทะคีรังโอหาจะมาเมชาเตจะรันติสุทาวิมาราจา ขุมาตตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโคบาลเทวตาพระวัโตสันติเกอิมังคาทางอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนะเตขะมีสันติอาปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรศสันติติอาตะโคพระกวาพิคุอามันเตศเยปุเยนภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาวุติธรรมคาต่างท่านสนายาพิภุสังกัญจะ เยปิเตภิกเวเอเฮสุงอติตาอติตามัานังอนัโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปพระกวันตังพระกวันตานังเอตาปาระมะเยวะเทวตาชนิปติตาเอเฮสุงเสยยตถาปิมหังเอตาละหิเยปิเตพิกเวะพระวิสันติอนาคตามัานังอนัโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภพระวันตานังเอตตาปาระมะเยวะเทวตาชนิปติตา พระวิสันติสยญาถาบีไมหังเอตาระหิอาจิกขิสามิพิกเวเทวกยานังนามะนิกิตายิสามิพิกเวเทวกยานังนามะนิเทศิตามิพิกเวเทวกยานังนามะนิตังสุนาถาสาธุกังมะนาสิกโรธาพาสิทสามีติเอวัมปันเตติภูเตพิภูพระกวฏตัวปจ็จะตุสุมพระกบฏเอตถาทาโวจะสิโรกรันรรมุกษามิัตถะภุมมาตัสสิตา เยสิตาขินีขับพลังปะหิตตาสมาหิตาบุตุสีหาวัสันดีลาโลมะหังสาบิสัมพุโนโอทาต ມະນະສາສຸທາວິປະສັນນະມະຫາວິລາພະຍະໂຍບັນຈະສະຕນິຕສາສາມກສນີລກາິກັາເທາິວເາຕປສານັງເສຳປາຕລະຫນັມະນຸດສານທັດສະນັງປກສະຖະມະທະຄຸງສະຫະສັງທະສັຕິງສະຕງສຫສານັງມນຸດສານທະສງປກກ ນັນຕະມະທະພຸງເທສາສະພາບູຕາອະຫຸງຕັນຈະສະພາອະພິຍະຍະວະວະຄິຕະວະນະຈົກຄຸມາຕາໂຕມັນດະຍິດສະຖາສາວະເກສາເນລຕທວະາພິຄາທາພກວເອງກິສາມຂິນພຕສສັຕສຫດສາ ยัขาภูมามากับปีรวัตมาอิทิมันโตชิติมันโตวันามันโตยศเสดนโนมาธามนาปิกามุงพิพุนางสมิติงว่านางฉะสหัสสาเหมมาวตายัขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันามันโตยศเสดนโนมาธามนาปิกามุงพิพุนางสมิติงว่านางสาตาคีราติสหัสสายัขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันามันโตยศเสดนโนมาธามนาปิกามุงพิพุนางสมิติงว่านางอิจเตโสระสัสหัสสายัขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชิติ มุ่งพิพุ n a n สมิติงวนังเวสสามิตาปัญจสันตายักานานัตวันนิโนอิทิปันโตชิติมันโตน้ำมันโตอินัร์สีนมัทมาณาบิกามุงพิพุ n a n สมิติงวนังคุมพิโรราชัคขีโววินเวปุลนัสสานิเวสนางพิยโยนังสตธาสหันสังยักษานังปะเยรูปาสติคุมพิโรราชัคขีชานาชัคขีโกโซปะขัคสมิติงวนัง ปุริมจ่าที่สังราชาทัตตารัทบัญชาสติขันทปานางอธทิปฏิมหาราชายศสิโสปุตตาปิตาสาพะนวูอินทามานามหาพราอิทธิบันโตสติบันโตวานาบันโตยศสิโนมธามานาปิกามุงพี่กุนังสมิติงว่านางทักกินันจะที่สังราชาวิรุณโหตับภาษาสติกุมพันธานางอธิปฏิมหาราชายัสิโสปุตตาปิตาสาวพะนวูด้านามามหาพรา อทิมันโตชุติมันโตนำมันโตยสัสิโนมัทมานาปิการมุผีกุณาสมิติงว่านางปัจฉิมจะที่สังราชาวิรูปะโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสิโลปุตตปิตาสาวะอาโวิตานามามหาภราอที่มันโตชุติมันโตนำมันโตยศสัสิโลมัทมนาปิการมงผีกุณาสมิติงว่านางอุตตะดัจจที่สังราชากุเวโรตัมภาษาสติยักษานังอธิปติ ता पมาसा तो किना को बना रभको रो तที่ स जतारोते महाराชา समता जरो थมาั suनेभते বাयाविन था akuวันຈ niकाสท มายาโกเทุเป็นเทุทมิภูจะมิภูโตสหจันทโนกาการมาเสโทจะกินนุมันททนี่มันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิทเสนโนจะ คันธโพนโรรชาสนุสโพอาคูปัญจสิโพเจวะติมพะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันธพาสหลาสุภีโมทามนาภิกาโมภิกุนาสุพิติงว่านังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสราสหตัชกากรมมภาลัสตระอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทตาลธาจาอาคูนาคาเจษัสิโนยราวนมหานโคโสภคสัมพิติงว่านาง เยนาคราเชสหัสาหะรันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธจักรภูเวหายาสาเตวะนะมัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนะมะนามังพระยะยันตธานาคราชาณะมาสีสุปนาโตเกมะมะกาสีพุทโสันหิวาจหิอุปปวะหะยันตะ นาคาสุปนาสรณมากังสุพุทางสิตาวชิรหัตเถนะสมมมุทังอสุราสิตาปารวาสวัตเสตอิทิปันตุเรศสนูคาราปัญชามหาิศมาอสุราธานะวขาสาเวปจิติสุจิติจะบหาราทุนะมุจีสหะสตันจะพริปุตานังสพเวโรจานะมกาสนหิตวาพรินเสนังพาหุ ดาหูพัทธามุฟาข้ามุงสมโยธาริพัททันเตพิคุนังสมมีติงว่านังอาปุจจเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตธาขมุงวัตุนาวาตุนาทีาสุมจจะยะสัสหาสห เปตากรุฑากายิกาอกุเทวาเยสะสินโนทัสสิติทัสสะทากายาสะเปนานัตตะวะนิโยอิธิมนโตสุติมนโตวนามนโตเยสะสินโนวนทมนาภิกามุนิปุนะสิมิติงวนังเวณภูจเทวาทะหะลีจะอัสสัมมาจะทุเวยะมาจันตุสุปะนิสาเทวาจันทะมหาภูคุรคิตาสุริยัสสุปะนิสาเทวาสุริยมหาภูคุรคิตา นักกัตตาณิปุระขิตวาอาคูมันทะวะราหกาวัสุนังวัสโวเสโทสาโกปาคาปุรินนโททัสเตเตทัศทากายนสเปนานันตะวันนิโนยที่มัตัวชุติมันตัวนันตัวชุติสัจฉิโนมาทามนาบิกามุงยิกุนังสมเติงว่านังอัาคูสหะปูเทวาชลักมักกิสิกขาลิวะอาลิตธากาจะโรชาจะอุมาปุภะนิพาสิโนวารุณาสหะธรรมาจะ อตุตาจัจเนชกาสุรลยาลุเชลอาคูอาคูวาสาวันเฮสินโอทัศติทัศกาเกยนสเปนานัตบันนิโนยิ่งทีมันโตชุดิ์มันโตวรรดาปรตูยศสิโนมาทัศมาณิกามุงพิพุนังเสมิติงว่านังสมานามหาสมานาธรรมนุสุตตมากิตาปรตุจิกาอาคูอาคูมโนปสุตทูจิกาอาถาคูฮาลโยเทวาเยจะโลหิตตวานสิโน ปานักามหาปานักาอภูเทวายัสสิโนทัศเจติทัศตาเกยเจตสปินานัตตะวันนิโนอิทิมตุสิติมนโนามตุยสัจิโนมัทอะนาบิกามุงพิคุณันสมิติงวันังสุขกาการุมหาอรุณาอภูเวขานาสาสหะโอทาตะไคหาปัมโมค่ะอภูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาพระข้าชาเมศกาจะยัสสิโนทนายัง อาคาปจุณโนโยทิสาอภิวทสติททิเตทสตากยสปยนานะตวนโนยติมโดเสติมโตมันตวนิสัจฉิโนมานาอภิการโมภิมานเสติงมานามเขเมยาทุทสิตายามากัตตกาจะยสัจฉิโนรัมพิตกาลมเสทาโจตินมาจะอาสวานิพมานะลัตติโนอภูอภู อาคูอัฏฐาโคปานิมิตตาตัสสิเตตัสสะทากายะสเปนานันตวันนิโนอิธิมันโตสุทิมันโตนันโตยสัิโนมธมนาิกามุวิงสิมิติงวนงสัตเเตเทวานิกัญาสเปนานัตวันนโนนามันวะเอาันุงเกจัญสะทิสาสหะปะุทธะาติมกรังขะตินมนสวังทเโมะตรัง อาคังจันทังวะอาสิตาตีตังสุพัมมาปรมัตโตจะอุตตะอิทธิมาโตสาหะทันนังกุมารติโสจะโสปะคัสมิถิงวะนังสหัสพัพมาโลกังมหาสพัพมาพิทิตตติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสัสีโสท้าเสธาอิสราอาคูปัจเจกะวะสาวัตติโนเตสัรจะมัจจโตอาคาราโตบริบาลิตโตเตจะ สาเพพิกันเตสินเทเทเวสพามักเกมาลาศีนาอภิกามิปัสสาะกันหาสะมันทิยังเอถะกันหาถะปันทถาลาเคนับปันธะเัตุโวสัมวันตาปนิวาเรธามาโวมุนติธาโกจินางอิติทัตตามหาเสโนปันหาเสนาอภิสยิปานินาตะระมหดาสารังกัตวานาเพระวังยะถาภาวุสโภเมโขธาเนยันโตสวิจุโก ta' ta' tso' pa' tsu' ta' wa' ttik sang' ku' to' a' sa' yangwa' s' e' tan' ja' sa' pa' nga' fia' ya' ja' jo' ta' wa' na' chuk' ma' ta' to' manda' i' sa' ta' sa' wa' บทที่สิบห้ามงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหินทีมหาพุณาปริมิตาปุญญาธิการสสะสัพพันตรายะนิวารณานิวารณาสะสัมัติสะพระกบตัวนตัวสัมมาสัมพุทธะทวติงสัมหาปุริสลักนานุภาเวนะอาสีตะยานุพยัญชนะนุภาณะอัตุตะ సత మక రాను පావన ශపణ రంసయాను పావన కతమరాను ావన తస పర మితాను පావన తసఉప පరమతాను ావ స రత పరితను ావన సీర సాతి పయను ావన త్ాను వ తమను సంకాను ావ తేశాను ావ యతాను ావ ను వ య త పవना చతరాసీ తిస స తంమ కంతాను ావణ లో ుత ธรรมานุภาพเวนะอัฏฐังขีกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐะสัมมาปฏิยานุภาเวนะชนะปัญญานุภาเวนะจตุสัจจยานานุภาเวนะทัสสะภะพะญาณานุภาเวนะสัมพันยุตะยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพันปริตานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะนัตตานัตตะยะสารานุภาเวนะตุยังสัพพะโลพระโสกุปัต พระวัตุขโทมะนัตสุปายาสาวิณาศันตุสัพพอันตรายาปีวินาศันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีหายุดาตุยหังห้นตุสัตตะวัชชีเวนะสมังคิโกห้นตุสัพพทาอากาสะปัปพระตวนะภูมิคังคามหาสมุทาลักขกาเทวัตตาสัทาตุมเฮอนุรักขันตุ โพธสัพพมังคลังังภัุสัพเทวตาสัพพะานุภาเวนะสทาสุิันตุเตสพมังคลังัุสเทวตาสัพพธมานุภาเวนะสทาสุิันตุเตสพมังคลังัุสเทวตาสัพพานุภาเวนะสทาสุิะวันตุเตนกตยะานังปาปะะหะนิวารณาปริสสนุภาเวนะหัตวติสุปัเวนตะานังปาปะะหะนิวารณา ปริตัถาสานุภาเวนะอันตวาติสังอุปัฏเวนะกัตยยัผาภูตานังปาปกขหะนิวารนาปริตตถาสารุภาเวนะอันตวาติสังอุปัฏฐเวบทที่สิบหกพระเธกรัตตคาถาอดีตังนานนาวาข้มยยะนับปฏิกัำคีนาค้าตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงที่ล่วงไปแล้วบุคครมุ่งหวังสิ่งที่ไม่มาไม่ถึงยาตาตีตัมงเหินันตัง อปัตตนจะอนาคตต่างสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุปันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติสังหีรังสังกุปปังตังวิทามะนุพภรุหเย้อบุคคลไดแข็งแกร่งทำปัจจุบันง่ายงีายไม่คอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นผลเจริญธรรมนั้นนั้นนั้นเนืองเืองให้บุพองเถิดอัจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามะรนางสุเว พึงทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเลาจะรู้ความตายในวันพุ่งนะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุนาผู้มีเศยใหล่นั้นจะไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงหะโรอะโหรัตตมะตันทิต่ังตังเวพัเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ ระมนีผระสงบย่อมเนี่ยบุคคลผู้มปีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกาลางคืนนั้นแด้ว,ว่าผู้มีรารีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดใลบุที่สิบเจ็ดอาพินหะปัญจเวกคณะปาาถา ชาราทำมุมหิชารางอน <program men> าตีตเรามีค <lob> ว <oney> ามแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธทำมเมหิพระยาธิอนาตีตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำมเมหิมรณะอนัตีตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมียปิเยหิ มนาปีหีนานาภาววินาภาวเราจะได้เว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดผ่าวจากของรับข้องจะเดินใจทั้งสิ้นไปกรรมะสะโกมหีกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะปันทุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นการเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังฤทิสามีกันอย่างน่ง ว่าปาปกังว่าตัสทะทายาโทรพระพิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมิเอพินหังปัญจเวกกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน